สวัสดีครับทุกท่านนะครับนะฮะพบกับบ่าวเบียร์ธาตุพนมนะครับ ผมวันนี้เบียร์อยู่ที่บ้านต้องนะครับ ผมนะฮะ อยากบอกว่าลูกชิ้นร้านนี้นะฮะเด็ดมากนะฮะ เป็นเจ้าของร้านนี้มาจากภาคใต้เลยนี่
<laughs> อร่อยไปสองวันนะแต่ว่า
ต้องพูดภาษาใต้นะ
อ๋อร่อยไปสามวัน
อืม
ร่อยไปสามวัน
มาขายอยู่ที่ธาตุพนมเลย อ่า
อ๋อ
เหมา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 
เมาเลยไหม
นี่นะครับทุกคน อันนี้ขายอยู่ที่ อ่า บ้านต้องนะฮะใกล้ๆปั๊มน้ำมันนะทุกคน นะฮะนี่คือปั๊มน้ำมันนะฮะถ้า อันนี้เป็นเส้นธาตุพนมมุกดาหารนะครับนะฮะหรือว่า นครพนมมุกดาหารนะครับ นี่ วันนี้โอ้โห
น้ำจิ้มทำเองน้ำจิ้มทำเอง
ทำเองเหรอพี่อ้าวทำไมไม่ซื้อเอาปกติทั่วนี้เขาซื้อเอานะ
ทำเอง ฮะไม่ซื้อไม่ซื้อพี่ทำเอง
เหรออันนี้เคยขายมาก่อนไหมเนี่ย
อร่อยไปสามวันไม่เคยขายแต่ใจรัก
อ๋อ
ชอบลูกชิ้น
โอ้เราชอบกินอยู่แล้ว
ชอบกินอยู่แล้ว
ก็เลยลองมาขายเลย
ใช่
โอ้โหด้วยใจรักเหมือนกันนะเนี่ย
ใจรักใจรัก
ผมต้องลองชิมนะครับวันนี้
ใช่ใช่
อืม อืม นี่นะครับ
ห้าบาทหมดเลยใช่ไหมครับ
ลูกค้ามาลูกค้ามา อืม โอ้เลือกใส่ในนี้ได้เลย
จ้าเลือกไม้ห้าบาทหมดเลยจ้ะ
อ๋อ ไม้ไม้ละเท่าไหร่นะ
ห้าบาทหมดเลยค่ะ
ไม้ละห้าบาท
ใช่ห้าบาท
ไม้ละห้าบาทหมดเลย
ใช่
มาเอ้ยได้กำไรอย่างหมดเลย
ฮะ ไม่ได้กำไรแต่ได้ความสุขดี
เอาเอาเอา
ห้าบาทหมดเลยนั่นเหลือแต่สิบไม่ใช่
โอ้โห
ห้าบาทหมดเลย แม่ค้ากันเองแม่ค้าใจดี
อืม ห้าบาท ทอดทอดทอดนี้เสร็จแล้วก็ทอดทอดให้น้องต่อก่อนก็ได้พี่
ได้ได้เดี๋ยวพ่อน้องเขาก่อน
ใช่เดี๋ยวเราเอาอันนั้น โอ้โห ก็มาอุดหนุน
อันนี้ลูกค้าประจำนะมาซื้อบ่อย
อ้าวบ่
ติดใจน้ำจิ้มใช่ไหมน้อง
โอ้แสดงว่าน้ำจิ้มแซ่บบ่
<laughs> พี่ทำเอง
มา โอ้โห โอ้ทอดทอดใหม่ๆเลยร้อนๆเลย ท่านที่ขับรถผ่านไปผ่านมานะครับก็
เอาเลยพี่แถมให้
อยู่ซ้ายมือ
พี่แถมให้สองไม้
โอ้โหแถมพร้อม
แปดสิบแปดสิบแปดสิบแป๊บนึงนะ
เอ้าเนี่ย อืมทอดให้น้องก่อนก็ได้ ไม้ละห้าบาทนะฮะทั้งร้าน อ๋อ
แปมบ่ยากหรอกแปม ยากก็เลยไม่ซื้อชอบมาเลย
ร้อนๆอากาศหนาวๆนะพี่เนาะ
เจ็ดสิบบาทอยู่ เอาที่แถมให้สองไม้
โอ้ แถมด้วย ลูกค้าประจำ
ประจำมาซื้อตั้งแต่มาซื้อสามครั้งได้แล้วไหม
ซื้อทุกวันเวลา อ้าว อ๋อก็ก็ก็แสดงว่ามาติดต่อกันสามวัน
ใช่
โอ
เห็นบ่อย้มาซื้อเยอะนะ
อื้อหือ กินคนเดียวป่ะครับเนี่ย หรือว่ากินน้ำหมู่
อืมซึ่งหนึ่งชั่วโมง
อ๋อกินน้ำหมู่
เคยมาซื้อครั้งแรกแล้วก็มาซื้อ
อ๋อเมื่อแรกกินเนี่ยติดใจเลยมาอีกเลยโอ้ แล้วอร่อยจริงไม่ต้องลองแล้วเนี่ย
อร่อยน้ำจิ้มอ่ะอร่อยไม่ซ้ำวันนะแต่ว่า
อ๋อ โอ้โหจำสูตรไม่ได้
ไม่ได้ทำสูตรไม่ได้ มันแล้วแต่จังหวะการทำมันนะ
ต้องชิม แน่
อืมแล้วแต่ว่าเราชอบรสชาติอะไร
โอ้ โอ้โห
ถ้ามันมือมันกวนไปมันก็ไปเลยนะ
ใช่ น้ำจิ้มทำเอง
ต้องต้องประยงต้องรักจริงๆอะนะ
อืม
ต้องรักในการทำ
เออทำไมไม่ทอดที่ตลาด
ฮะ
ตลาดนั่นไหม
ตรงนี้นะไม่เหมือนใคร
เหรอเอาเอาเดียวเดียวได้เลย
ไม่เหมือนใคร ใช่
โอ้โหกินคนเดียวเลย
เปิดเวลาไหนก็ได้นะแต่ว่า
อืม
บางวันก็เปิดทุ่มหนึ่งหกโมงแล้วแต่
เอ้าขายขายแต่ตอนเย็น
ตอนเย็นอย่างเดียวตอนค่ำอย่างเดียว
อ๋อเปิดตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
บางวันก็หกโมง
หกโมง
ทุ่มหนึ่งถ้าทุ่มหนึ่งส่วนใหญ่จะมาเห็นเปิดทุกวัน
โอ้โห ทุ่มหนึ่ง
จ้ะถ้าทุ่มหนึ่งจะเห็นถึงถึงสี่ทุ่มนะ
คงแม่นแล้วเปิดต้องเปิดตะเวนตีละเอื้อยสี่โมงเนี่ยไหม
โอ้ยมันทางวันเคยเปิดแล้วมันเงียบมันนะร้านค้ามันเยอะ
เออ
อีเวนต์มาหลายอีเวนต์มาหลาย
ผมก็เลยก็เลยเปิดเปิดเวลานี้
อีอี อีเวนต์หลายกลางวันนะกลางวันขายขนมจีนไงเสื้อยายเวิร์นขายก้อยข้าวปุ้น
อ๋อ อ๋อกลางวันขายขนมจีน
ตลาดแม่วิบูลย์
กลางคืนมาขายลูกชิ้น
ใช่
เอาเงินไปไว้ไหนครับเงิน
โอ้ยเงินนู่นไงอยู่ที่เบนซี่
โอ้แมนซี่เก็บเงินบ่
นั่นแหละอยู่ที่หุ่นเบนซี่
โอ้โหแมนซี่กินเก่ง โอ้โห
ธรรมดาเพิ่นบ่เปิดได้แต่ว่าลูกค้าเรียกร้องมา
โอ
ก็เลยต้องเปิดค่ำแค่ไหนก็ต้องเปิดเพราะลูกค้าเรียกร้องมา
้ ธีมสีม่วงอีกต่างหากใช่ไหมสีม่วงตัวนี้
เออ
ม่วงหมดนะดอกไม้ก็ม่วง
ธีมสีม่วง แต้มแต้ม ไหนอ่ะ พอวะ ไปถ่ายคลิปก่อน
อืม
อืม อันนี้ของน้องเขานะครับไม่ใช่ของเรา
ของน้องค่ะของน้องค่ะ
โอ้โห แต่ก่อนกลับไปอุดหนุนไก่ทอดเบียร์เนี่ย
ถ้าลูกค้ามามาเจอมามาครั้งเดียวอะนะถ้าคนชอบกินน้ำจิ้มจะมาติดต่อกัน
แน่เบียร์ชิบเบอร์ได้มาทุกมื้อวะเอ้ย
จะได้ ลูกนี้ตอนเนี้ยจะได้ลูกลูกชิ้นค่ะเออลูกค้าขาประจำ
ลูกค้าลูกค้าที่ที่เคยมาซื้อ
ใช่ขาประจำเลยแหละ
อืม
จะมาซื้อทีเยอะมีลูกค้า
ถูกด้วยพี่ขายไม้ละห้าบาทเองไหม
มีลูกค้ามาจากชาติด้วยนะชอบมาซื้อทีละสองร้อยเพราะน้ำจิ้มอร่อย
โอ้ขายถูกอะเนาะ ไม้ห้าบาทไหม
มาห้าบาท มาจากชาตินะเขาจะขับมา
เบียร์ก็เคยขายลูกชิ้นอยู่พี่กำไรมันก็ได้หมิ่นๆนะ
เอาเหรอ
กำ
แถมไปบ้างพี่ถ้าซื้อบ่อยๆพี่จะแถมไหม
กำไรก็
บางทีเด็กวัยรุ่นขับผ่านนะซื้อไม่มีตังค์พี่ก็ให้เลยนะ
อ๋อใจดีด้วย
นึกถึงตัวเองเป็นหลักก่อน
โอ้โห
นึกถึงเราเป็นเด็กวัยรุ่น
คลิปเคิร์ฟนี่ไม่ทำแล้ว
ฮะ
คลิปเคิร์ฟนี่ไม่ทำแล้ว
เออไม่มีเวลา กลางวันก็ไม่มีเวลา
<laughs> ว่า ช่วงนี้ก็กลับบ้านไม่ได้
เออไม่กลับ
ไม่กลับแล้ว
กลับ แต่ว่าจะไม่กลับก่อนโควิด
<laughs> แต่ช่วงนี้โควิดเนาะกลับไม่ได้ นี่ก็แต่ก่อนก็ทำงานอยู่โรงงานนะครับเอ๊ะโรงแรม
โรงแรมเป็นเลขาช่างนะเนี่ยอาชีพแรกเลย
อืม โรงแรม ทีนี้ก็
ทำโรงแรมมาสิบปีนะ
ทีนี้ก็ได้แฟนนะฮะที่ท่าพนมนะก็ เล่ร่อนมาตาม <laughs>
เร่ร่อนมาไม่ใช่ตามผู้ชายมาสิออกกำลังกายในตัว
เออ อืม มาถึงที่นี่แต่แถวนี้อบอุ่นนะพี่ แถวนี้อบอุ่น
การวิ่งตามผู้ชายคือการออกกำลังกายในตัว
อ่า
ถ้าผู้ชายดีนะถ้าผู้ชายไม่ดีไม่ต้องตามหรอกเหนื่อย
อ่า
แยกน้ำจิ้มได้ไหมคะของเขา ราดเลยเนาะ
อ๋อ
ถอดไม้ไหม ไม่ต้องถอด
<coughs> อ่าลูกค้ามาแล้วพี่ คันใหญ่เลยเนี่ย โอ้โห ต้องลองชิมนะทุกคนน้ำจิ้ม นี่มาให้น้ำจิ้ม โอ้ลูกค้ามาทีนี้ เนาะเหลือแค่นี้
เหลือแค่นี้หมดเลย
โอ้โห อ้าวเขาเอาถอดใหม่แล้วเหรอเอ้ย
ถอดไม้
เอาถอดใหม่ป่ะ
ถอดไหม อ่ะถอดไหม อ่ะถอดไหม
ไม่ถอดนะได้ยินไหมไม่ถอด
ถอดด้วยเหรอโอเค
ถอดอะไรก็ได้เอาแต่กินง่ายเนาะ ไปแบบจิ้มปึ๊บปึ๊บเลย
ง่ายถอด
รู้เขาจะกินแบบคนละไม้แบบแบบหยิบกินเลยนะ
อ๋อตายแล้วไม่ทันแล้วถอดแล้ว
อืม <coughs> อ่ะถุงถุงแรกก็ ก็อันนั้นแหละถุงต่อไปก็ไม่ต้องถอด โอ้นี่
ราดเลยใช่ไหมเดี๋ยวว่าโอเค
ราดเลย
แม่ค้าก็มึนๆ
นี่ลูกค้ามาเรื่อยๆเลยครับตอนนี้โอ้น้ำจิ้มไหม
น้ำจิ้มทำเอง
โอ้โห น่าอร่อยมาก เอาเอา ท่านใดนะครับนะฮะที่ผ่านไปผ่านมานะฮะก็อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนนะครับผมนะฮะ นี่เลยนะฮะมาต้า ลูกชิ้นทอดนะฮะแซ่บเด้อ เบียร์แบบไก่ทอดเด้ <laughs> ลูกชิ้นทอด มันเป็นหลักวิชาจากเบียร์ว่านี่เอ้ย
ฮะ ทำเองทำเอง
อ๋อ โอเคครับทุกท่านนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับบ่าวเบียร์ด้วยแล้วกันนะครับนะฮะ อย่าลืมมาอุดหนุนด้วยเด้อทุกคนเด้อนะฮะร้านนี้เลยนะครับใกล้ๆปั๊มปตทมันต้องนะครับทุกท่าน
แม่น
สวัสดีครับ
ทอนตัง